แถวหน้ากระดานแถวเดี่ยว ผู้เรียกยืนตรงในสนามที่เหมาะสมแล้วจึงเรียกและให้สัญญาณมือ ผู้เรียกเรียกกองหรือแพ็ค ผู้เรียกเหยียดแขนทั้งสองข้างเสมอไหล่ มือแบเหยียดตรง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน หันฝ่ามือไปข้างหน้า แถวตอนหมู่ ผู้เรียกยืนตรงในสนามที่เหมาะสมแล้วจึงเรียกและให้สัญญาณมือผู้เรียกเรียกกองหรือแพ็ค ผู้เรียกเหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้าเสมอแนวไหล่ มือเหยียดตรง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน หันฝ่ามือเข้าหากัน แถวหน้ากระดานหมู่ปิดระยะ ผู้เรียกยืนตรงในสนามที่เหมาะสมแล้วจึงเรียกและให้สัญญาณมือ ผู้เรียกเรียกกองหรือแพ็ค ผู้เรียกกำมือทั้งสองข้างเหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้าเสมอแนวไหล่ขนานกับพื้น งอข้อศอกขึ้นเป็นมุมฉากหันหน้ามือเข้าหากัน แถวหน้ากระดานหมู่เปิดระยะ ผู้เรียกยืนตรงในสนามที่เหมาะสมแล้วจึงเรียกและให้สัญญาณมือผู้เรียกเรียกกองหรือแพ็ค ผู้เรียกกำมือทั้งสองข้าง งอศอกขึ้นเป็นมุมฉาก แขนท่อนบนแบะออกจนเป็นแนวเดียวกับไหล่ หันหน้ามือไปข้างหน้า แถวรูปครึ่งวงกลม ผู้เรียกยืนตรงในสนามที่เหมาะสม แล้วจึงเรียกและให้สัญญาณมือ ผู้เรียกเรียกกองหรือแพ็ค ผู้เรียกแบมือทั้งสองข้างเหยียดแขนตรงลงข้างล่าง นิ้วมือเหยียดตรงเรียงชิดติดกัน คว่ำมือเข้าหาลำตัว วางซ้อนประสานกันข้างหน้า แล้วโบกมือผ่านลำตัวเป็นครึ่งวงกลมช้าช้า